สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเส้นทางของความรักรักแท้ Random อี พี ที่ สี่สิบห้า แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเส้นทางความรักของคุณกันหน่อยว่าจะได้เจอเจอกันที่ไหนอย่างไรรวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขา แล้วก็แน่นอนตัวตนของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดรอคอยน้องนางฟ้าโรสคอสนางฟ้าราชินีความรักรอบใหม่มาแล้วนะคะสำหรับพกพาหรือว่าไว้ใต้หมอนหรือหิ้งบูชาได้นะคะ รีวิวค่อนข้างเยอะ ถ้าท่านใดสนใจก็คลิกไปอ่านรายละเอียดที่ Instagram ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยถ้าสนใจนะคะ สำหรับน้องนางฟ้าก็ลงพลังให้ตามวันเดือนปีเกิดเพราะว่าเป็นนางฟ้าประจำตัวเรานั่นเองนะคะ ท่านใดสนใจอ่านไพ่หรือว่าดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ซันเนาะ ตอนนี้ก็ปรับโปรแกรมใหม่อีกแล้วนะคะ ก็ ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดเพื่อสอบถามค่าครูแล้วก็ตารางคิววันเวลาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมาย ขอทราบเรื่องราวเส้นทางของความรักรักแท้สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน รักแท้ต้องการจะสื่อสารให้คุณได้รู้ถึงเส้นทางระหว่างคุณกับเขานั่นเอง เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไร อ่า abundance เอ๊ะ มีความสงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยว่า เหมือนว่าคุณจะได้เจอแล้วนะ กำลังคุยคุยกันอยู่หรือเปล่าในหลายๆท่านนะคะ emotional freedom แต่ถ้าท่านใดไม่ไม่ได้เจอค่ะ ยังไม่ได้เจอตอนนี้ แรงบุญแรงอธิษฐาน หรือว่าแรงดึงดูดอะไรใดๆก็ตามที่คุณกำลังใช้อยู่ มันจะได้ผลนะ มันกำลังจะเวิร์ก คุณจะดึงดูดคนที่มีหัวใจเดียวกันกับคุณเข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนปีขาลได้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนต่างศาสนาได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ แต่ว่าอาจจะนับถือต่างศาสนา หรือว่าอาจจะมีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ พลังเฟมินิสต์ค่อนข้างที่จะเยอะหนนี้ คนที่จะนำพาความรักมาให้อาจจะเป็น ถ้าคุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นเพศเดียวกันที่จะนำพาความรักมาให้ คุณผู้ชายก็อาจจะเป็นเพศตรงข้ามคือเพศหญิงนำพาความรักมาให้นั่นเอง อาจเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเว็บเดทเดทไซต์ต่างๆที่โดยมากอ่ะ จะเป็นที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นเป็นที่นิยมของ ของคุณผู้หญิงเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วเว็บเดท date site มันก็ได้ทุกเพศนั่นแหละ แต่ว่าเว็บเดท date site เว็บนี้จะเป็นเว็บที่ผู้หญิงจะรู้สึกชื่นชอบ เพราะว่ามีความมั่นคงนะคะ จะมีค่อนข้างที่จะหาความรักที่ซีเรียสในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ จะไม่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 ได้เป็นเว็บที่เหมือนกับ ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของ serious relationship สักเท่าไหร่ ถ้าเป็นลักษณะนี้ลอง search หาดูทาง Google ได้นะคะ ว่ามีเว็บไหนบ้าง เอาเอาเป็นเว็บที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความซีเรียสจริงจังคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นในเว็บนั้นด้วยก็เป็นไปได้นะคะ การเดินทางมีเกณฑ์จะได้เจอไหม มีเกณฑ์จะได้เจอแต่อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง หนนี้มาจากคนใกล้ตัว นะคะ อาจจะนำพารักแท้หนนี้มาให้ หรืออย่างที่บอกว่าอาจจะเว็บเดทได้เดทเว็บเดทต่างๆนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเว็บที่มีความมั่นคงอะนะคะ เป็นเว็บที่คนส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อเขาประสบความสำเร็จจากเว็บนี้เว็บนี้กันมานะคะ ก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากลองหาข้อมูลดูนะคะ แต่ท่านใดบอกว่าถ้าไม่ได้เล่นเว็บเดทเลยจะเจอไหมคะอาจารย์เจอค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานระยะเวลาให้ว่าพลังงานแบบที่คุณไม่ได้ขับขับเคลื่อนนะคะ หรืออาจจะเจอจากคนใกล้ตัวจะประมาณช่วงเวลาไหน แต่ถ้าเข้าไปในเว็บเดทจะช่วงเวลาประมาณไหนก็เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะ ขอทราบพลังงานรักแท้ของคุณนะคะ ทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ นี่ดูซิอืม Dreamer of Wands Dream Angel ขึ้น คุณคนนี้คุณอาจจะเคยเอ่อฝันถึงหรือว่าคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา อาจจะเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ที่คุณไปขอพรไว้ได้ นะคะ สองเหรียญนั่นสิ พลังงานตีกันอยู่พอสมควรทีเดียวนะ Lady of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ Three of Pentacles น่าจะไม่ธรรมดาแล้วเนาะ หมายถึงว่าคนที่คุณดึงดูดมา อาจจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งแหละนะคะ โอเค รักแท้ของคุณหนนี้นะคะ คุณอาจจะได้มาผ่านทางการอธิษฐานขอพร หรือว่าอาจจะ ไปเหมือนกับสัญญิงสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อะค่ะ ว่าถ้าได้เจอเขาหรือเธอคนนี้คุณก็จะพาเขาหรือเธอคนนี้มากราบไหว้มาขอบคุณนะคะ หลักๆก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับองค์พระพิฆเนศด้วยก็เป็นไปได้สำหรับหลายๆท่าน หรือว่า เอ่อเป็นศาสนาศาสนาที่คุณนับถืออยู่ค่ะ อาจจะเป็นเอ่อองค์เทพที่เป็นผู้ชายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ จะให้ความช่วยเหลือนำพารักแท้ของคุณเข้ามาให้คนนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพลังงานค่อนข้างที่จะ โดดเด่นว่าคุณอาจจะต้องเลือกนะคะ คือพลังงานคนที่จะเข้ามาหรือว่ารักแท้ของคุณคนนี้จะเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่รักแท้สองคนหรอก มันจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นรักแท้ของคุณนะคะคนนี้ เอ่อ หลักใหญ่ใจความถามว่าสังเกตยังไง คนหนึ่งอ่ะจะเข้ามาทิ้งคำถามไว้ในใจให้คุณเยอะ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ ทำให้คุณรู้สึกมีความหวัง ความรู้สึกมันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไบโพล่าค่ะ มันจะรู้สึกเหมือนว่า เหมือนจะมีความหวังแล้วก็ไม่มีความหวังอีกแล้วประมาณเนี้ย ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ใช่รักแท้ของคุณ แต่คุณอาจจะมีความยึดติดหรือว่าไปผูกพันพันธนาการความรู้สึกกับเขา ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ให้ถอยออกมาซะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรักแท้ที่แท้จริงอ่ะ ที่มันจะ ดีมากๆเลยตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ดีมากๆตั้งแต่ต้นจนจบมีจริงด้วยหรืออาจารย์ซันมีค่ะ เอ่อ ดีตั้งแต่ต้นจนจบหมายถึง ความรักอ่ะ มันมีอุปสรรคแน่ๆ แต่มันจูงมือพาฟันฝ่าร่วมกันไปได้ เพราะเขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ และเพราะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณ ร่วมกันแก้ปัญหาร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ความรักความฝันนี้เป็นจริงนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดรักแท้ของคุณคนนี้จะเข้ามา support ดูแล take care ชีวิตคุณในทุกๆด้านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เขาก็จะเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าฐานหลักฐานหลักสำคัญในชีวิตคุณด้วย ทำให้คุณน่ะ รู้สึกว่าได้รับการแบ่งเบาในเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ทั้งในเรื่องของการลงทุนลงแรงแล้วก็กำลังเงินด้วย เห็นไหม มันต่างกันค่อนข้างเยอะกับอีกคนนึงเนี่ยผูกพันพันผูกคุณไว้กับความรู้สึกที่ว่าน่าจะใช่ แต่กลับไม่ได้ให้อะไรเลย ถ้าใครเจอลักษณะแบบนั้นอยู่ ก็ให้รีบถอยออกมา เพราะเดี๋ยวรักแท้ที่ชัดเจนที่สุดที่ เข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีที่สุดนะคะ จะปรากฏตัวขึ้นนะคะ ถามว่าทำไมต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าหนนี้คุณจะถูกบททดสอบ ให้ได้เจอคนที่ไม่ใช่ก่อนที่จะเจอรักแท้ของคุณนะคะ ถ้าใครใจแข็งอดทนรอได้เจอแน่ๆ ถ้าใครใจไม่แข็งก็อาจจะเหมือนกับต้องเผชิญบททดสอบนี้ไปสักระยะ เสร็จแล้วความรักรักแท้ของคุณก็จะเข้ามาแทนที่ มันเหมือนเป็นกฎของการแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้กับสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรที่ใช่สำหรับเรานะคะ บางครั้งมันก็จะต้องมีแบบนี้เข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ คอมเมนต์ที่ว่าเอ่อชีวิตย่ำแย่ตกต่ำเจอแต่พวกจุดๆๆอะไรพวกเนี้ยนะคะ คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นกับตัวเองบ่อย เดี๋ยวคุณจะได้เจอแบบนั้นนะตลอดเวลาทั้งชีวิต คุณจะต้องบอกตัวเองว่า อ๋อ พวกนี้เหรอ เอ่อ โชคดีนะที่ไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตฉันนานได้ โชคดีที่พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัดคนคนพวกนี้ ตัดคนพวกนี้ออกไปจากชีวิต หรือให้คุณได้รู้ธาตุแท้ของคนพวกนี้ แล้วก็ให้คุณไม่ได้ลงเอยกับคนคนนั้นนะคะ กับคนประเภทนั้นนะคะ ทุกอย่างคุณจะต้องมองเป็นบทเรียนและสิ่งที่ดีนะคะ รักแท้ที่ดีจึงจะปรากฏนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ยืนยันตรงนี้อีกหนึ่งเสียงว่ารักแท้มีอยู่จริงค่ะ แล้วคุณทุกคนที่พบเจอคลิปนี้คุณก็คู่ควรนะคะ เอ่อ ในเรื่องบุคลิกลักษณะหน้าตาของรักแท้ของคุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวตนสูง เป็นคนที่มีความสง่า เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ บุคลิกลักษณะหน้าตาค่อนข้างที่จะมีทรงพลังอำนาจ เอ่อ สวยหล่อแต่ว่าดูมีอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความประสบ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของการเงิน แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เอ่อไม่ใช่คนที่เคยที่จะมีครอบครัวหรือว่ามีบุตรมาก่อนนะคะ อายุอานามของรักแท้ของคุณหนนี้เนี่ย อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ที่ห้า ห้าปีขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้สำหรับผลนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอเขาตามช่องทางต่างๆในช่วงแรกที่อาจารย์ชันได้บอกเอาไว้ตอนต้นนะคะ ทีนี้พลังงานของ manifestation นะคะ ออกมาบอกว่าคนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตามอกตามใจคุณนะคะ น่าดูชมเลย ใครขอให้ได้แฟนฝรั่งสายเปย์ก็จะได้ ใครขอให้ได้แฟนคนไทยที่แสนจะน่ารักอบอุ่นแสนดีคุณก็จะได้ ขอแบบไหนได้แบบนั้น ดังนั้นจบคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ได้ขอให้แน่ชัด ก็ไปขอให้แน่ชัดอีกครั้ง แล้วก็รอได้เลย ระยะเวลาการเจอเจอกันไม่นานด้วยนะคะ นับจากที่พบเจอคลิปนี้อาจจะหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ บวกหรือลบก็ได้ มีเกณฑ์ว่า รักแท้ของคุณจะเข้ามานะคะ แทนที่ความรักที่แย่ๆที่คุณมีหรือว่าที่คุณปล่อยออกไปนะคะ แต่ถ้าท่านใดออกมาบอกว่าไม่มีค่ะอาจารย์หนูไม่มีใครเลยหนูโสดจริงๆ ไม่มีบทเรียนไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็เดี๋ยวรักแท้ของคุณจะเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณว่างพอแล้ว คุณพร้อมแล้วสำหรับรักแท้ของคนคนนี้ที่จะเข้ามาเหมือนเป็นบุญหล่นทับนะ เหมือนเป็นบุญหล่นทับ เป็นอะไรที่เหมือนกับโชคลาภครั้งใหญ่อะ เพราะด้านหลังสำรับมีทั้งโฮมมีทั้งหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ Two of Wands นะคะผลนี้ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากๆ อะไรที่เคยคิดฝันไว้ในใจที่อยากจะมีเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ คุณจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ ตามที่จิตใจคุณเคยคิดฝันเอาไว้นั่นเองนะคะ ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากๆทีเดียว เพราะว่าคุณได้เจอกับ พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มตัวจริง ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง คุณผู้ชายต่อให้คุณจะไม่อยากได้ แต่คุณผู้หญิงคุณก็อาจจะอยากให้คุณนะ อยาก อยากที่จะเหมือนกับดูแลเทคแคร์คุณด้วยประมาณนี้นะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานของเขาคนคนนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าชีวิตเป็นนายตัวเองมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นค่อนข้างจะมีความรู้มีความสามารถสูง แล้วก็ยังคงยืนยันคำเดิมเพราะไพ่มันออกมาแบบนั้นว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณสบายใจได้ว่าได้เจอรักแท้ของคุณหนนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตแล้วก็อนาคตในวันข้างหน้า ระหว่างคุณกับเขามันเต็มไปด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอตามนี้ ระยะเวลาการแต่งงานกันก็อยู่ที่หนึ่งปีขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้อีกเช่นเคยเพราะไพ่หนึ่งถ้วย ก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เจอแล้วเนี่ยไพ่ Hermit ก็ออกมาเตือนว่าอย่าลืมไปทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือว่าไปขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปขอพรท่านไว้นะคะ พลังงานหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำกรกฎพิจิกมีนะ เกี่ยวเนื่องกับปีขานอย่างที่บอกนะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับธาตุน้ำหนนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับองค์พระพิฆเนศด้วยเช่นเดียวกันหนนี้ หรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพเป็นผู้ชายนะคะ ที่คุณไปขอพรหนนี้ก็เตรียมไปขอบพระคุณท่านเหล่านั้นได้เลยนะคะ แล้วก็จบคลิปก็จะไปขอเพิ่มเติมทิ้งเอาไว้ก็ได้นะคะ ในปลายทางข้างหน้าได้แต่งไหมได้แต่งนะคะ ดังนั้นควรจะหมดคำถามสักทีว่าชีวิตฉันมีคู่หรือคู่แท้ไหม คลิปนี้ออกมาเคลมว่ามีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้เจอตามระยะเวลานี้ แต่ถ้ายังไม่ได้เจอนะคะ คุณอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเร่งระยะเวลาได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ หรือขับเคลื่อนช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง ถ้ารอแต่โชคชะตาบางครั้งบางครามันก็อาจจะนานนะคะ ถ้าเรามีแรงดลใจอยากจะเจอให้เร็วขึ้นเราก็อ่ะอาจจะพาตัวเองออกไปข้างนอกบ้าง หรือว่าเข้ากลุ่มเว็บเดทหาคู่อะไรใดๆที่มันปลอดภัยอะนะคะ แล้วก็ลองหยิบจับนู่นนี่ลงมือทำดูนะคะ ของทุกอย่างอะค่ะ ถ้าลงมือทำยังไงมันออกดอกออกผลแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่จะเคลื่อนตัวมาหาเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะคะ เอาละเป็นกำลังใจให้ ขอให้พบเจอกันตามโชคชะตา แล้วก็ผู้คนนำพาความรักมาให้ รวมถึงจากการที่คุณลงมือทำด้วย ก็จะยิ่งยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ชีวิตในบั้นปลายอ่ะ มันจะได้เออ ตรงอย่างที่ใจต้องการ ได้ลงหลักปักฐาน ได้อยู่กับคู่ครองของเรา ใครอยากได้ไปอยู่ต่างประเทศบ้านสวยๆ ก็จะได้ไปอยู่นะคะ เพราะว่า dream come true อยู่แล้ว ใครอยากจะอยู่เมืองไทยมีชีวิตสุขสบาย คุณก็จะมีชีวิตอย่างนั้นอย่างแน่นอน สำคัญก็คือลงมือทำ แล้วก็วิ่งได้ตามความฝัน แล้วก็อย่าหยุดความเชื่อเด็ดขาด ความหวังและความเชื่อ ความศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะนำพามาซึ่งความสำเร็จในอนาคตทุกๆเรื่องแหละนะคะ เอาล่ะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจาก Universe อีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่า Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณสำหรับคลิปเส้นทางของความรักรักแท้ที่ดีงามของคุณนั่นเองนะคะ ขอข้อความจาก Universe ค่ะ เอาล่ะ ข้อความแรกเห็นไหมคุณน่ะเป็นเจ้านายตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา คุณจะต้องลงมือนะคะ สร้างฝัน สร้างจินตนาการ อธิษฐานภาวนา แล้วที่สำคัญลงมือทำอย่างไม่หยุดหย่อน และในท้ายที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ Key of Light หัวใจสำคัญนะคะ ของความสำเร็จในครั้งนี้ที่คุณจะได้พบเจอรักแท้ มองให้ออกนะคะว่าอันไหนเป็นตัวจริงตัวหลอก อันนี้สำคัญ เพราะสิ่งดีงามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ค่ะ มันจะดีสำหรับเราเสมอ มันจะไม่ได้เป็นอะไรที่มาทำร้าย ทำลาย หลอกลวง ปล้น ความรู้สึก หรือบางทีก็อาจจะปล้นทรัพย์ด้วยนะ ถ้าเป็นพวกสแกมเมอร์ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันผิดแปลกไปจากธรรมดา ขออย่าได้ไปเลือกนะคะ อย่าไปหยิบกุญแจผิดดอกมาแล้วเดี๋ยวมันจะไขประตูไม่ออก รักแท้พลังงานต้องให้ตรงตามที่บอกคือ ชัดเจนมุ่งมั่นตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นพ่อบุญทุ่ม เป็นแม่บุญทุ่มตัวจริงเลยหนนี้ที่จะมาทำให้ชีวิตคุณหลุดพ้นจากพันธนาการของความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย อยากฝากไว้ตรงนี้ มีรักแท้ที่ดีรออยู่ ขอให้มีความเชื่อแล้วก็ลงมือทำด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ